สวัสดีครับ มาดูดวงรายวันกันครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 มีนาคมนะครับพศ 2567 นะครับตรงกับวันพุธแรม 11 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะนะครับจศ 1385 นะครับ ตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับก็สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง 7 วันพร้อมทั้งเลขนำโชคนะครับของคนทั้ง 7 วันนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับผลการทำนายแต่ละครั้งนะครับก็มีผลแค่วันต่อวันเท่านั้นนะครับถ้าเผื่อทำนายผลการทำนายออกมาไม่ดีขึ้นมาก็พรุ่งนี้ฟังใหม่ครับเพราะผลการทำนายมีผลแค่ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถทักมาที่ไลน์ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ รวมทั้งสามารถจะพบคุณหนุ่มได้ในแอปดวง360ได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคงั้นเรากลับมาดู ดวงรายวันกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็คือเริ่มที่ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยครับว่าชาววันอาทิตย์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอาทิตย์เป็นเช่นไรครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Star ก็ถือว่าจะมีโชคลาภค่อนข้างดีเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้น มาดูในการงานครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้เด็กถือถ้วยหรือว่าการงานก็ผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับระดับ ใช้ได้นะครับระดับกลางๆแล้วก็คนที่ทำค้าขายถือว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่2ดาบถ้าขึ้นไพ่2ดาบแสดงว่าวันนี้อาจจะต้องมีเรื่องผิดใจกันไม่ลงรอยกันในแง่ความคิดความเข้าใจกันนะครับในสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติในการคุยกันนะครับหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่6เหรียญถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้ก็ยังสามารถสานต่อไปได้ค่อนข้างโอเคครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของสุขภาพบ้างนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Strength นะครับ The Strength ขึ้นมาแสดงว่าสุขภาพของชาววันอาทิตย์วันนี้ยังแข็งแรงดีมากเลยนะครับไม่มีอะไรต้องห่วงในแง่สุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาดูเลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข 03 นะครับ หมายเลขถัดมา ก็คือหมายเลข 06 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่ง ก็คือหมายเลข 80 นะครับ 03 06 แล้วก็ 80 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาว วันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบด้วยกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมได้อย่างไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์ เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่คิงถ้วยถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางบวกนิดหน่อยเข้ามาได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่3ดาบนะครับถ้า3ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะมีการแก้ไขจากแผนการต่างๆที่วางไว้ ด้วยนะครับอาจจะไม่ตรงกับเป้าที่วางไว้นะครับอาจจะมีข้อ ที่ต้องแก้ไขเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรวมทั้งคนที่ทำการค้าขายด้วยนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาที่ขลุกขลักในแง่ของการค้าขายกับลูกค้าหรือลูกน้องนะครับพยายามตั้งรับดีๆแล้วกันนะครับจะได้หาทางแก้ปัญหาที่ทันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่กันในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่4ถ้วยนะครับถ้าขึ้นไพ่4ถ้วยแสดงว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยลงรอยกันในแง่ของความคิดความเข้าใจกันเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้น พยายามตั้งสติในแง่ของในการคุยกันแล้วกันครับอะไรหนักนิดเบาหน่อยได้ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับได้ผ่านวันนี้ไปได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่1เหรียญนะครับถ้า1เหรียญขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาวโสดวันจันทร์นะครับ ก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่การในแง่ของ เลขนำเลขสุขภาพก่อนนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่5ถ้วยนะครับ ถ้า5ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันจันทร์ให้ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะครับอาจจะมี อาการครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกมีอาการเหล่านี้ก็ให้รีบทานยาพบแพทย์นะครับแล้วก็พักผ่อนเยอะนะครับ รวมทั้งระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยระหว่างการเดินทางหรือการใช้ชีวิตในบ้านหรือในออฟฟิศไปด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยโดยสวัสดิภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่เลขนำโชคครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือ หมายเลข92นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข39นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข45นะครับ92 39แล้วก็45นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์วันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์ให้เราทราบกันดูกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาวอังคารกันต่อเลยนะครับว่าชาวอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่6ไม้นะครับถ้า6ไม้ขึ้นมานะครับถือว่า จะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่การงานครับการงานของชาวอังคาร ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่10ไม้ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ อาจจะมีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะแต่ว่าสุดท้ายก็ยังผ่านพ้นไปได้ครับเพียงแต่ว่าการงานหรือภาระค่อนข้างหนักวันนี้นะครับรวมทั้งคนค้าขายก็เช่นกันอาจจะมีภาระหนักนะครับอาจจะ ขายสินค้าแล้วก็มีอะไรที่ต้อง แก้ไขหรือว่าที่ต้องตามค่อนข้างเยอะแต่วันนี้ถือว่าก็จะผ่านพ้นไปได้ครับเพียงแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วกันนะครับในการงานนะครับ ต่อจากนั้นมาดูแง่ความรักความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่หรือว่าฟอร์จูนถือว่าความรักยังหวานชื่นดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่คิงดาบนะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดวันอังคารก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ สุขภาพครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่7เหรียญถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข43นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข09นะครับ อีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข38นะครับ43 09แล้วก็38นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์ให้เราทราบด้วยกันแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ชาววันพุธกันต่อเลยนะครับว่าชาววันพุธในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับเราเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่5ดาบนะครับถ้า5ดาบขึ้นมาแสดงว่าโชคลาภจะไม่เข้านะครับชาวพุธเราไปก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับถ้าเด็กถือดาบแสดงว่าวันนี้การงานอาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขนะครับค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะ วางแผนแล้วไม่ได้ตามเป้าหมายก็อาจจะต้องวางแผนแก้ไขแล้วกันนะครับรวมทั้งคนที่ทำค้าขายด้วยกันเช่นกันอาจจะมีอะไรที่ไม่ตรงกับแผนในเป้าที่ตั้งไว้นะครับก็หาทางแก้ไขด้วยแล้วกันนะครับก็พยายามต้องสติดีๆนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ ความรักนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่7เหรียญถือว่าความรักก็ยังหวานชื่นดีนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่9ถ้วย ถ้า9ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าความรักของชาวโสดวันพุธก็ยังสามารถสานต่อไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่2ดาบ ถ้า2ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันพุธให้ระวังหน่อยนะครับ อาจจะมีปัญหา อาจจะเป็นปัญหาขั้นเนื้อขั้นตัวไม่สบายเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ในแง่ของสุขภาพในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกอาการเหล่านี้ก็ให้รีบทานยาพบแพทย์แล้วก็พักผ่อนเยอะนะครับรวมทั้งระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยระหว่างการเดินทางหรือการใช้ชีวิตในบ้านหรือในที่ทำงานไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อไว้แล้วกันนะครับ จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้โดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ เลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข72นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข57นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข 96 นะครับ 72 57 แล้วก็ 96 ครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ก็ไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาเล่าสู่ฟังบ้างนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับ ว่าชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ ถือว่าวันนี้ ก็ จะมีโชคลาภค่อนข้างก้อนใหญ่ขึ้นมาได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสวันนี้นะครับ จะมีโชคลาภต่างๆเข้ามาได้ต่อมาก็เป็นเรื่องของการงานนะครับ การงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ได้ไปให้8เหรียญถือว่าวันนี้การงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งคนที่ทำค้าขายก็ถือว่า มีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีเลยนะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ ความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่5ถ้วยนะครับ ถ้า5ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้อาจจะมีปัญหา ขัดแย้งกันในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสมีครอบครัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ให้พยายาม ตั้งรับกันดีๆคือใจเย็นก็ให้คุยค่อยเจรจานะครับ อะไรแบบนิดนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะครับ ได้ผ่านพ้นวันนี้ได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของชาวโสดนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Devil นะครับถ้า The Devil ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาวโสดวันพฤหัสก็ให้ระวัง การมีปัญหาจากมือที่3เข้ามาสอดแทรกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะได้มีเรื่องขัดแย้งกันเพราะเรื่องของมือที่3เพราะนั้น พยายามตั้งสติในการคุยกันเจรจากันอะไรที่ไม่ควรทำก็ไม่ต้องทำนะครับ ถ้าไม่ไหวก็หลบไปสักวันหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเราชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่1ไม้เท้านะครับ ถ้า1ไม้นี่แสดงว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่เรื่องนำโชคนะครับ เรื่องนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือ หมายเลข 49 นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข 54 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข 18 นะครับ 49 9 54 แล้วก็ 18 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพฤหัสวันนี้นะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาให้รับทราบด้วยกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับว่า ชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับอะไรที่ต้องระวังไหมนะครับ อะไรที่ต้องตั้งรับนะครับเราจะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับ โชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้ครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Hangman นะครับถ้า Hangman ขึ้นมาแสดงว่าโชคลาภยังไม่เข้านะครับชาววันศุกร์เราไปก่อนนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องการงานครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่8ไม้นะครับถ้า8ไม้ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานก็ยังผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับรวมทั้งคนที่ทำค้าขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของ ความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่7เหรียญถือว่าความรักยังหวานชื่นดีนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่1ถ้วยนะครับถ้า1ถ้วยขึ้นมาแสดงว่า วันนี้ก็ ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์ หรือว่าถ้าใครที่ยังโสดอยู่อาจจะมีผู้ใหญ่แนะนำ คน อีกฝ่ายหนึ่งให้รู้จักได้นะครับวันนี้อาจจะเป็น อย่างเงี้ยทำนองนี้ก็ได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่อัศวินถ้วยถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้ในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาในเรื่องของเลขนำโชคครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข65นะครับ หมายเลขถัดมานะครับ ก็คือ หมายเลข28นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข51นะครับ65 28แล้วก็51ครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์วันนี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลงานก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันเสาร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ เราเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Fool ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นในแง่ของการงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The Lover ขึ้นมาแสดงว่าการงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมทั้งการค้าการขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนระดับกลางได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่6ดาบนะครับถ้า6ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีการชะลอตัว ค่อยๆคุยค่อยๆจาแต่ว่าถือว่าไม่ค่อยซีเรียสมากครับแต่ว่าอาจจะเป็นวันที่อาจจะต้อง เขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันบ้างนะครับแต่ว่าถือว่าก็น่าจะคุยกันได้อยู่นะครับอาจจะต้องรอที่ชะลอความสัมพันธ์กันนิดนึงแต่ว่าถือว่าโดยรวมก็ยังไป ใกล้ระดับกลางๆนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของชาวโสดครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Sun ครับ ถ้า The Sun ขึ้นมาแสดงว่าชาวโสดวันเสาร์ก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังโสดจริงๆเนี่ย วันนี้ก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจนะครับหรือว่าอาจจะได้รับ ความรัก เจอคนปิ๊งกันสักคนในวันนี้นะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่ยังโสดนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่6หมายถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับก็หายห่วงในแง่สุขภาพได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข93นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข68นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข12นะครับ93 68แล้วก็12ครับเป็นหมายเลขนำโชคสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็ไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วัน นะครับพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันในวันนี้นะครับ ดวงที่ทายไปนะครับถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดเพราะนั้นก็ให้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแต่ถ้าสนใจจะให้ตรงกับดวงท่านก็สามารถทักดูมาดูดวงเป็นการส่วนตัวได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ ยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันคลิปใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับท่านที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ระบบจะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่นะครับแล้วก็ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังในวันนี้ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงก็อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีนะครับ